มาจังค่อยไปหาหวยบ้าน
จักมื้อใดจะว่าสิบ่ไปตลาดข้อยก็ถาม
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวนำแม่เพ่นเด้อจ้าเด้อโอ้นางโลดแม่
สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วพี่น้องกับเปิ้น
ข้าวกับป่นจ้า
ก็ลวกผัก
ฟีบานๆเลยพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่มีไปมา
ตากับยายเพิ่งมาจากตลาดจ้าพี่น้อง
แบดบอยเด้อ
แบดบอยร้องเพลงแต่เช้าๆพุ่น
ให้ไปด้วยผมที่การเผา
แต่ว่ามื้อนี้
ต้องค่ะ
ฮ้อนหลายฮ้อนฮ้อนก็ซุมื้อโลด
โอ้
ใครก็เห็ดคน
โลน้ำเที่ยนึงอะเด้แม่
นั่ง บักหอยก็ดีซื้อถุงละ100กับ50
เอาคือแพงแต่แม่เดี๋ยวนี้
หอยแพง
มันบ่มีมันมีบักหอยไหม
แต่ว่าอันที่แรก
เอาน้ำปลามาใส่นี่ให้แน่เนี่ย
ซุ่มเพิ่นขายถุงละ40บาลีเพิ่นก็ลดลงมาปริมาณลงมาอีกเนาะขายพ่อคนซื้อบ่
เหมือนหาบ่ได้
ถุงละ 100บ่หลายนี่นั่ง
มันอึด
มันต้องมาใส่
บักหอยก็ดี
หายาก เอาคน
ก็เพิ่นมาบอกหวย
ผู้เฒ่ากินข้าวพี่น้อง
หวยเฮานี่บักหอยจังหน่วยใหญ่
หอยหอยเขาอยู่ในใหญ่อยู่
บักหอยหวยเฮามากินเฮาได้มากเลย
ได้น้ำแข็งมาอยู่บ่พ่อ
เฮามาแกะกัน แกะเอาคนมันออก
ไปโตมาวัน
ต้มหัว
ถ้าเขานุ่งมัน
หัวแม่
บักหอยจุ่มเฮามา เฮาต้มก็เฮามาแกะ
เอา
เอา
ผมมาสั่น
ซิมป่นจะค่ำก่อนพี่น้อง
เอาตะกุนผมออก
นี่ของหวานจ้ะ
แล้วก็มาขายถุงละ50 บาทถุงละ90
ยายเอาก้นออกกระทางก็ลองกินมั่งแล้วก็ขม
ซิมป่นแม่เอาจ้ะ
มันขมขมคือก็
ผมก็เจ้ากระสือก็
นี่หยังแม่
คนดีข้าน
บัดนี้เฮาสิเอาแตะหัวมันก็บ่ได้บัดนี้หัวมันได้น้อยๆหนึง
อัน
40 บาทอันก็ขายได้จัก20
แม่น
บาทนี่ล่ะ
แม่อยู่อั่น
เอาตายเหรอ
เอา
ตายแล้ว
พากันเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
หัวซักขี้เทียมทั้งพี่ทั้งน้อง
เอาสู้ครับว่าซั่น
ครับ
ตัวนั้นถูกครับ
ครับ
เออชิ้นไหมคือเก่งแต่ตบมือให้คนเก่งหน่อย
จับจับพี่น้องจับป่น
ตบมือเจ้าของผม
เมื่อคืนเราไปกินข้าวจ้ำน้ำมันผักหวานกับไข่ให้แซ่บแซ่บเพิ่นว่า
ป่นผักกระเดา
กินข้าวครับกิน
เอาแจมลูกบ่ลูกจะไปเล่นแม่โก้บ่ เทียมหน่อยลูกกันเด้นั่นอยู่เสาเนี่ย เห็นบ่เทียมหน่อยลูกบ่ บักลาบ่กินข้าวบ่ ของหวานก็บ่กิน
กินโลดไปหิว
โอ้พากันกินโลดบ่หิวพะนะแม่ โอ้โหคักหลาย ยับมาพี่มาพี่อย่าเหยียบกันนะลูกเด้อ เอานั่งลงลูกนั่งลง หาพาน้องขุดปูอยู่นี่เด้อแม่พาไปขุดปูเด้อลูกเด้อ มันนั่นนั่น
ทุกน้ำ
มันหมุนตลอดเวลามันบ่ดับ แต่ว่าอันเคียงอันปั้นแหงปั้นใด
เป็นคือจังอันอยู่ในอยู่เฮียนเลย เปิดละหมุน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 ช่วง
เฮ็ดจั่งใดไปซ่อม
ช่วงน้องสาวหลานซักผ้าฤดู
บ่มีผู้ใดซ่อม
ลางเที่ยก็เป็นบ่ลีลางเที่ยก็เป็นปิด
เขาบอกแล้วซักผ้าไว้เกิน3 เทีย
มันปั้นแม่นหมดมือน้องโอ้ยลูกกู บ่เก็
บินนั่น
เว้ย
บินข้าวน้ำข้าวไฟอยู่ปุ่นแล้วไปนี่
ผู้ใหญ่
2,000
8,000 9,000
หวยจะจอดแล้วก็เป็นหมื่นแหละ
จอดแล้วเป็นหมื่น แต่มันมีความสุข
จะเห็นในน้องเห็นหลังนี่แดงๆนะลูกด้าว่าบอกที่มันได้หย่อนที่หยังบ่ได้ ไปเด้อ เอาส่วนยายเฮ็ด
มันเก่งความเรียนบ่อยากนอนมันกวนก็ถือแม่
เอาย่าคือผสมของหวาน
ไปล่างบางพุ่นไปล่าง
มันได้ของหวานเนาะ
ไอ้แม่เจี๊ยบมันได้ซ่อนจะเอาซ่อนมา
ไปล้างเอง
เออไปลูกเอาไปล้าง
ไปล่างไปล่างไปล่าง ไปล่างซ้อนเด้อ
ช้อนมันว่างไว้พุ่น
สิขับรถที่บาทนี่เก่งแต่ว่า
เอาใช่
แต่ยอดตายายมัน แม่ไก่เบิดไปปลี่ไก่เบิดไปเขาว่าสิแนมอยู่แบบอย่าเรียนหน่อยนี่แหละ
เขากาใส่วันหอดวันที่16พอดี
บ่
ที่เขานัด
ที่เขานัดไป
ยา
เขาใส่ทีละหยดเนาะ ปริมาณของเขามา ไหมกินข้าวบ่
โอ้ยหยอดยามมื้อเช้ายามมื้อสวยยามมื้อแลงก่อนนอนเด้นี่ยาเด้นี่
กินข้าว
ที่เที่ยวผลมานั่งนัดเดียว
เดี๋ยวมากินของหวานลูกเร็ว
เจ้าขายของดีบ่มีคนหลายบ่
ไอ้ดีโพดได้เงิน80 บาท
<laughs> ผักไม่ต้องผักแม่ปลีบ่ได้มีหยังมา แม่ได้บอกทั่วย่างอีกว่าแม่
เอ้า บ่มีของอะไรเปลี่ยนเลย
บ่มีของ
บ่มีของกลับไป
ต้นก็ผักกระเดาพี่น้องแซ่บคือเก่าจ้ะ กินหยังก็แล้วง่ายๆ
เพราะเจ้าไม่เห็นอื่นเสริม ต้องมีอันอื่นเสริมนำ
ห่อนเขา ตื่นมาได้มา ลนน้ำ เหี้ยเขาตา
เอ้า บัดสิเย็นก่อนสิแกล้งบัดนี้แกล้งมาฮ้อนคือเก่า
แกงมาห่อนคือเก่า
ฮ้อนฮ้อนบ่ต้องเล่าเลย
ล้างเก็ดแล้ว
สิส่วนของไปน้ำนี้ไปน้ำกันสามคนเฮานี่ล่ะ
บ่
โรงพยาบาลฮ้อนหลายท้อง
คือเป็นเผ็ดๆเนาะบัด เผ็ดเก็บไปเอาบัง
หาไปว่านป่าล่องเบิ่งอยู่ข้างในเรือน้ำเด้
เอาล่ะบ่มากินบ่มากินแม่ ของหวานหนูลูก น้ำ
ถือวางแล้วนะ
เอ้ย
เดี๋ยวนำผู้เลี้ยงเด้อ
กระเทยแม่น้องหูส่งก็บ่ได้ดึงลงทั้งตีน้อง
กระเท ย อันผู้เฮ็ดสินค้าก็กินก็บ่ได้
บ่กินไหมมันก็พะโลมันก็ดึงทรงเพิ่นลง
นะพี่น้อง มื้อนี้ มาคุยมานั่งหัวมวนเล่นซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวเบิ่งพอกับแม่กินข้าวเป็น
ดึงทรงขึ้นบาดนี่ คือแม่ยิ่งนี่แหม่บ่ให้เลยหัวเข่าแม่นั่ง
แล้วก็พ้อคลิปหน้าเนาะกัน
ไอ้เด้อไปเที่ยวลาวบ่
แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า คลิปกินข้าวพี่น้องเบิ่ง